ททท.ตราดต้อนรับคาราวานรถยนต์จากประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ 46 คันกว่า 200 คนท่องเที่ยวไทยครับ เวลา 9:30 น.เช้าวันนี้นายโยธินทับทิมทองผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด เดินทางไปให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกให้กับคณะคาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ โดยบริษัทคาราวานอังกอร์ทัวร์นำคณะคาราวานรถยนต์จากประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจำนวน 46 คัน 209 คน พร้อมเจ้าหน้าที่จากภาครัฐและผู้สื่อข่าวจากพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงเมืองอันเจียงเกินเทอและวินลองด้วยการเดินทางผ่านประเทศกัมพูชาเข้าที่พักที่จังหวัดเกาะกงและเดินทางผ่านชายแดนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่เข้าสู่ประเทศไทยกำหนดการระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กรกฎาคม 2555 โดยเช้าวันนี้หลังเดินทางผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กเข้าสู่แดนไทยแล้วคณะคาราวานทั้งหมดจะเดินทางสู่จังหวัดระยอง เที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองและพักรับประทานอาหารกลางวันก่อนเดินทางต่อไปยังจังหวัดชลบุรีเข้าพักที่โรงแรมดุสิตธานีชลบุรีพร้อมเที่ยวชมบรรยากาศการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี หลังจากนั้นจะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครในวันที่ 27 กรกฎาคมเข้าพักที่โรงแรมดิเอมรันรัชดาก่อนท่องเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวและวิถีชีวิตของคนกรุงเทพมหานครในวันที่ 28 กรกฎาคม และเดินทางกลับออกจากประเทศไทยผ่านด่านอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วในวันที่ 29 กรกฎาคม 2555 นายโยธินทับทิมทองผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดบอกว่ากลุ่มทัวร์คณะคาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวจากประเทศเวียดนามมีทั้งภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนกว่า 200 คนเดินทางมาศึกษาเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ช่วยส่งเสริมให้เกิดการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวสู่ประเทศไทยมากขึ้นจังหวัดตราดแม้เป็นทางผ่านแต่จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวครั้งนี้และครั้งต่อๆไปด้วยกันครับ